ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับนะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็จะเริ่มบันทึกคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ใช้สำหรับการติดตาม กำกับติดตามของฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนที่อาจจะไม่เข้าเรียนนะครับอาจจะมีภารกิจสำคัญนะครับ หรือป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเหตุผลมีหลากหลาย ก็ได้เข้ามาทบทวนเนื้อหาในภายหลังนะครับ วันนี้ก็จะติดตามการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็รายงานผลการทำกิจกรรมที่1ให้พวกเราทราบนะครับแล้วก็ชี้แจงการทำกิจกรรมที่2และ3นะครับ คงใช้เวลาไม่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาแล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าชั้นเรียนแล้วนะครับแสดงว่าเราสามารถจะเข้าชั้นเรียนไปทำกิจกรรมได้ จากการไปติดตามกิจกรรม นะครับก็มีคนส่งงานมาแล้ว12คนนะครับ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอให้ทราบนะครับว่าครูเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ แชร์หน้าจอให้ทราบ ประการแรกครับเวลาเราจะไปทำกิจกรรมนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บเพจนะครับ ตรงนี้ก็คงจำได้นะครับเพราะครูแจ้งลิงก์ไว้แล้วนะ นักเรียนก็ เข้าไปทำกิจกรรมนะครับ1 2 3หรือจะเข้าชั้นเรียนหรือก็ได้นะครับตรงนี้คลิกเข้าไปที่ชั้นเรียน นะครับ มันก็มาที่หน้า stream นะครับเราก็จะเห็นกิจกรรมนะครับ ดูกิจกรรมที่1ก่อนนะครับ สังเกตว่าจากการไปตรวจผลงานเนี่ยนะครับ นักเรียนส่งมาแล้ว12คนนะครับแต่ว่ามีการคลิกส่งแค่7นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ส่งผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้มาคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ ทำไมต้องมาส่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อครูที่จะได้ ติดต่อสื่อสารกับพวกเรานะครับอย่างเช่นครูจะ ติดต่อกับคนที่ส่งงานแล้วนะครับนะครูก็มาคลิกตรงนี้นะครับว่าส่งแล้วนะครับ มันก็จะมีรายชื่อนะครับบุคคลที่ส่งแล้วนะครับขึ้นมานะครับ ครูก็สามารถที่จะไป ติดต่อกับเขาส่งอีเมลไปหาอะไรเนี่ยนะครับได้นะครับเช่นครูจะส่งอีเมลไป นะครับก็จะส่งไปใน ภาพรวมนะครับของบุคคล7คนนั้น1 2 3 4 5 6 7นะครับ7คน ทีนี้บางคนไม่ได้ติ๊กส่งครับ มันก็จะไม่ได้รับอีเมลนะครับ ที่ถ้าเกิดครูมาส่งทีละคนเนี่ยครูก็จะเสียเวลานะครับในการส่งนะครับ ทีนี้มาดู กิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วนะครับซึ่งครูได้ส่งอีเมลไปแล้วนะครับไม่ทราบว่า วันนี้ได้รับอีเมลครูบ้างหรือยังครับวีรยุทธ์ได้รับไปยัง หรือว่ายังไม่เปิด
ได้รับแล้วครับ
ได้รับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะโชว์ให้ดูหน่อยนะครับว่าครูส่งไปหาใครบ้างนะครับ ที่ส่งไปแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ ดูสุพัฒน์เป็นตัวอย่างนะครับสุพัฒน์ได้รับอีเมลครูยังครับ ตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอครูไหมครับ Gmail นะ
เห็นครับ
เห็นนะครับนี่ก็ครูส่งไปหานะครับ สุพัฒน์นะ อีเมลไม่มีชื่อนะครับ ส่งไปนะครับเอามาดูกันนะครับผลงานของสุพัฒน์ว่าเป็นยังไงนะครับ ให้7นะครับ กิจกรรมให้7นะมาดู ให้เราไปดูคลิปนะครับแล้วก็มาตอบ วิทยาการข้อมูลหมายถึงอะไรนะครับ ครูให้1ทำไมให้1ครับ เนี่ยเราตอบโดยที่เราไม่ได้ดูคลิปนะครับไม่เอาข้อมูลจากคลิปมาเราอาจจะไปค้นข้อมูลจาก Google อะไรมาเนี่ยซึ่งข้อมูลนั้นยังไม่รับการยืนยันนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ข้อมูลที่ครูนำมาให้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลซึ่งเป็นวิทยากรของสสวทนะครับ ก็เป็นแนวหลักสูตรใหม่ที่เขาให้เราเรียนนะครับ มันก็ตอบไม่ตรงกูก็ให้1นะครับก็เรียกว่าค่าพิมพ์นะ องค์ความรู้ด้านวิชาการข้อมูลประกอบอะไรบ้างนะครับ นะมันมีอยู่หลายข้อมากนะครับนะ อันนี้เราก็ ตอบไม่ตรงนะครับข้อนี้ควรจะเป็นข้อที่1มากกว่านะครับคำตอบข้อที่2ต่อไป ให้เราศึกษากราฟนะครับศึกษากราฟนะ ซึ่งครูก็ได้มีคลิปที่ ชี้แจง เพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราทำกิจกรรมนี่จะเห็นว่ากราฟมันมี2แกน แกนนอนแกนตั้งแกนนอนก็คืออายุนะครับแกนตั้งก็คืออัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจมี3ค่านะครับนักเรียนดูให้ดีนะมันมีค่าที่สูงสุดนะครับ เป็นไปตามช่วงวัยนะ limit เต้นไม่เกินนี้นะครับเต้นเกินนี้ก็ถืออันตรายนะครับอาจเสียชีวิตได้นะครับ และอัตราการเต้นที่ 70% นะครับขีดล่างนี้แล้วก็ 80% อัตราการเต้นที่เหมาะสมนะครับสำหรับการออกกำลังกายนะครับเพื่อให้หัวใจมันเต้นเร็วขึ้นเนี่ย ก็คือ 70 ถึง 80 นะครับเพราะเวลาเขาคำนวณเนี่ยเอาอัตราสูงสุดนะครับ คูณ 70% ก็ได้ค่านี้นะครับ 80% ก็ได้ค่านี้เพราะฉะนั้น ในการวิ่งนะครับเราก็ให้หัวใจมันเต้นอยู่ในระหว่างนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ นั่นคือการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งก็บอกว่าไม่ควรเกิน 80% ของ MHR นะครับก็คือไม่ควรเกิน 80 นี่แหละ นะครับอายุ 20 ปีเนี่ยโอเคกำลังเป็นหนุ่มแต่ไม่ควรจะเกิน 180 นะครับ 180 โอเคได้นะเกินนี้ไปก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาข้อมูลนี้มาตอบ จากกราฟมีข้อมูลใดบ้างครับที่พัฒนาการวิ่งของตนเองได้ครับโดยปลอดภัย นะครับ ก็ตอบยังไงครับ ข้อมูลก็มีกี่ข้อมูลครับ มีข้อมูลอายุนะครับ อายุแล้วก็ข้อมูลอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด และอัตราการเต้น ที่ 70% และอัตราการเต้นที่ 80% นะครับอัตราที่เหมาะสมก็คืออยู่ระหว่าง 70-80 นะ ถ้าตอบประมาณนี้ครูก็จะให้2นะครับหรือให้เต็มนะครับแต่เราตอบเนี่ย สั้นนะครับ เราไม่ได้เอาข้อมูลเนี่ยมาตอบนะครับเพราะเอาข้อมูลเนี่ยมาตอบนะ การใช้ข้อมูลเนี่ยอย่าใส่ความคิดเห็นลงไปนะครับ เอาข้อเท็จจริงที่มันปรากฏนี่นะครับนะแล้วก็ทำนายตามนี้นะครับเขาเรียกว่าการเอาข้อมูลมาใช้นะ ต่อไปเนี่ยก็4จากกราฟ ผู้วิ่งมีอายุ 25 ปีควรให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับ และอัตราการเต้นหัวใจควรกี่นาทีนะครับ อันนี้ก็ที่จริงครูอาจจะหักคะแนนนะครับ มันต้องมีครั้งด้วยใช่ไหมครับหัวใจเต้นขึ้น100อะไรเนี่ยมันไม่มีครั้งนะครับเพราะฉะนั้นความหมายก็เปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็อนุโลมนะอนุโลมว่าให้ ครับ นะส่วนการคำนวณเนี่ยอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับลบคูณหารก็ได้เท่านี้ นะครับนี่คนที่ส่งแล้วนะครับครูก็จะไปให้นะ ส่วนคนอื่นๆนะครับ ก็อยู่ในนี้แล้วนะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับครูส่งไปให้ทุกคนแล้วนะครับก็ไปตรวจสอบ เดี๋ยวขอดูสักคนนึงก็ได้นะครับ ที่ได้คะแนน ค่อนข้างสูงครับก็มาดูหน่อย ได้8คะแนนนี่ถือเป็นคะแนนสูงสุดนะครับ และ นะครับ มีการข้อมูลนะครับอันนี้ก็ตอบไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่นิดหนึ่งนะตัวนี้ก็โอเคได้นะครับ นะอัตราการเต้นของหัวใจอันนี้ตอบสั้นไปนะครับ มันต้องอะไรอายุด้วย อัตราการเต้นที่สูงสุดด้วย 70-80 ด้วยนะครับแล้วก็อธิบายให้เข้าใจนะครับ อันเนี้ยก็อนุโลมนะที่จริงครูก็เนี่ยหักคะแนนเนี่ยนะครับไม่มีหน่วยเนี่ย พอไม่มีหน่วยปุ๊บเนี่ยมันอะไรก็ได้นะครับแต่ครูเข้าใจว่าอ๋อเราจะคงจะตอบตามนั้นแหละอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อสอบจริงๆนะครับอย่างเงี้ยไม่มีหน่วยเนี่ยก็คืออาจจะหักคะแนนนะครับหรือให้ศูนย์ก็ได้นะครับ ทีนี้ มาดูนิดนึงครับว่าทำไม นักเรียน ตอบแล้วมันไม่ตรงนะครับไม่ได้คะแนน นะ เราไม่ได้ดูคลิปอย่างจริงจังและตั้งใจนะครับ อย่างเช่นวิธีการข้อมูลหมายถึงอะไรนะครับความหมายมันอยู่ที่นาท
ให้ผู้ใช้เอีกสาร
2กว่าๆนะ นาที2 จุด
การประมวลผลข้อมูล
อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ความหมายของวิทยาการข้อมูล วิทยาการข้อมูลเนี่ย Data Science นะครับ Science ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละ Data ก็คือข้อมูลนะ ซึ่งข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็คือข้อมูล Big Data นะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิชาการคอมพิวเตอร์ และก็ความเชี่ยวชาญเฉพาะ ทำยังไงนะครับ วิจัยทางสถิตินะครับ ออกเข้ามาเป็น S bar SD ออกโน่นนี่นั่นนะครับ มีการประมวลผลและก็ เรียนรู้ของเครื่องเนี่ยก็คือใช้พวกคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปคำนวณนี่รวมว่าวิทยาการข้อมูลนะครับ เนี่ยซึ่งมันเกี่ยวข้องกัน นะครับ นักเรียนเอา แผนภูมิเนี่ยนะไปอธิบายนะครับ ก็คงจะได้คะแนนนะครับ โอเค คนที่ยังไม่ทำนะครับ ก็ไปทำนะ ไปทำนะครับ แต่ครูอาจจะให้คะแนนเกณฑ์ต่ำนะครับ อาจจะให้คะแนนไม่เกิน6คะแนนนะ เพราะว่าเพื่อนเขาทำมาแล้วล่วงหน้าแล้วนะครับ อ้าวต่อไปกิจกรรมที่2นะครับ ที่จะชี้แจงครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะ ใครทำกิจกรรมที่1แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่2ในวันนี้นะครับ คนที่ยังไม่ทำก็บวกไปนะครับ บวก2นะครับ กิจกรรมที่2เป็นกระบวนการวิทยาการข้อมูลนะครับ ในจุดประสงค์สาระสำคัญนะครับ กิจกรรมให้เราทำอะไรครับ ก็ไปศึกษาคลิปนะครับ ก็คือหาองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ไปตอบ นะ ครูจะอธิบายด้วยครับ
ครับ
ผมว่าไง ได้ยินไหม
ประกาศบอกให้ครูรับแกดี
รับอะไรนะลูก รับ ชัดๆหน่อยเอา
รับเรียนนี่ไหมอ่ะ
ใครครับไม่มันเข้าหมดแล้วเนี่ยครูรับอัตโนมัติเราไปดูที่ลิงก์ก่อน
เอาครับ
มารับอัตโนมัตินะครับ ครูติดตั้งโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ เข้าไปดูก็คือจะเข้ามาจะต้องมี Gmail นะ จะต้องมี Gmail จะต้องล็อกอินเข้าไป Gmail ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตามลิงก์นั่นแหละ ลิงก์ที่ครูแจ้งไป นะครับ หรือถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เราก็ไปแปะไว้ที่ห้องเรียนใหญ่ก็ได้นะครับ ให้เข้ามานะครับ ครูตั้งระบบอัตโนมัติไว้นะครับ นะ โอเค เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้ว กิจกรรมที่2ใช่ไหม นะครับ กิจกรรมที่2นะครับ ก็ ให้ไปดูที่กิจกรรมเลยนะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยครูก็นำไปแปะไว้ข้างในแล้วนะครับ วิทยาการข้อมูล นะครับนักเรียนก็พิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรไปนะทำค้างไว้ได้นะครับทำไม่จบก็ค่อยมาทำต่อได้นะครับ ก็ไปศึกษาคลิป นะ อธิบายความสำคัญนะครับ กระบวนการวิทยาการข้อมูลซึ่งอยู่นี่แล้วนะครับ ปัญหาก็คือนักเรียนอาจจะไม่มีความอดทนนะครับแสวงหาแต่คำตอบนะครับไม่ยอมฟังให้จบนะ ในการทำกิจกรรมนี้อย่างน้อยนักเรียนต้องฟังคลิป2เที่ยวนะครับเที่ยวแรกนี่ก็คือฟังผ่านๆไปนะครับเพื่อดูในภาพรวมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครั้งที่2เราต้องเจาะลึกนะครับ เราก็มาดูคำถามว่าอะไรนะแล้วเราก็ไปหาคำตอบ ซึ่งเมื่อมันผ่าน หูผ่านตามาแล้วส่วนหนึ่งเราก็เข้าไปดูนะครับมันอยู่นาทีที่เท่าไหร่ครับก็เข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็ตรงๆเลยนะครับข้อ1ข้อ2ก็ตรงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ตรงๆนะครับคำตอบมีอยู่ในคลิปแล้ว ที่ครูจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือในข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับซึ่งเป็นการปฏิบัตินะครับเป็นการฝึกปฏิบัตินะครับ ในการใช้ข้อมูลสารสนเทศหรือ Big Data นะครับซึ่งมันอยู่ในรูปของเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยให้นักเรียนเปิดเว็บกรมการค้าภายในนะครับนะแคปหน้าจอส่งนะครับแล้วก็ส่งไฟล์ที่นี่นะครับแล้วก็ไปนี่ก่อนครับ เข้าไปที่ เว็บของกรมการค้าภายในนะครับ เข้าไปแล้วปุ๊บ มันมีข้อมูลรายสัปดาห์รายอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยข้อมูลรายเดือนรายสัปดาห์เข้าไปแล้วปุ๊บเข้าไปได้นะให้แคปหน้าจอนี่ส่งครูนะครับนี่แสดงว่าเราเข้าไปจริงนะครับ ต่อไปทำยังไงอีก ข้อ5นะครับจากข้อเสียนักเรียนค้นหาข้อมูลนะครับราคามะม่วงนะครับนำดอกไม้เบอร์0ระหว่างเดือนมกราถึงเดือนตุลานะครับแล้วก็แคปภาพ ส่งนะครับ แคปกราฟและก็ตารางนะครับรวม2ภาพนะครับ ทำยังไงนะครับ เข้าไปที่เว็บแล้วให้ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับนะหรือว่าเป็น มกราถึงเดือนอะไรเมื่อกี้ก็ต้องเป็นรายเดือนใช่ไหมครับเนี่ยเข้าไปคลิกเข้าไปที่รายเดือน นะครับ นี่เข้ามาแล้วปุ๊บทีนี้ ให้เราค้นหานะครับก็เลือกช่วงเวลาใช่ไหมครับเมื่อกี้ครูบอกว่ามกราใช่ไหมครับ เราก็ไล่ไปนะ มกรานะครับ ถึงเดือนอะไรนะครับเมื่อกี้ เดือนอะไรครับ มกราถึงตุลาโอเคนะครับมกราถึงตุลา นะเดี๋ยว คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับนี่มกราถึงตุลานะครับ เลือกประเภท เอาเป็นขายส่งก็แล้วกันนะครับ หมวดสินค้า เมื่อกี้น้ำดอกไม้นะน้ำดอกไม้เดี๋ยวครูจะมันแจ้งเกินไปครูก็เอาผลไม้ เลือกสินค้านะครับมันมีมะม่วงมะไม้อะไรก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับมะม่วงมีไหม กิมจู เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มะม่วง ส้มโอมะม่วงเนี่ยเบอร์อะไรนะ อ่ะ อันนี้น้ำดอกไม้นะครับที่ครูถามนะครับครูจะไปเอาเขียวเสวยกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ทำไงดูรายงานนะครับ มันจะขึ้นกราฟนะครับแล้วก็ตารางมานะครับครูบอกว่าให้แคปอะไรครับแคปหน้าจอนี้ส่งใช่ไหมครับนั่นก็แคปหน้าจอครับเก็บไว้หนึ่งภาพแคปหน้าจอนี้ไว้หนึ่งภาพนะครับ มาดูข้อมูล นะ มันบ่งบอกอะไรเราบ้าง อ้าวเดือนไหนสูงสุดราคาเนี่ยก็ดูเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ นี่มันก็ลดลงมาแล้วนะครับ เดือนไหนต่ำสุดก็เมษานะครับ ข้อมูลนี้เราเอาไปใช้อะไรบ้าง ถ้าเราจะเป็นพ่อค้ามะม่วงเราต้องควรจะไปขายช่วงไหนครับช่วงนี้ใช่ไหมครับราคามันสูงนะครับ แล้วมันก็ลดลงนะครับช่วงนี้ราคาไม่ค่อยดีนะครับแต่ราคาไม่ค่อยจะผันผวน ตอนนี้ราคาผันผวนมากเนี่ยนะครับก็นำไปใช้เป็นข้อมูลได้ เสร็จแล้วข้อมูลที่เป็นตารางนะครับอันนี้เราเอาไปใช้ในการคำนวณไปใช้ในการหาค่าทางสถิติอะไรได้นะครับ ต่อไปข้อไหนอีก ให้นักเรียนส่งออกข้อมูลเป็น PDF ไฟล์ครับข้อนี้แล้วก็ส่งแนบมา ครับก็ตรงนี้นะครับมันมีส่งออกได้ด้วยนะครับ เป็น PDF ไฟล์แล้วก็เป็น Excel นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้เป็น PDF ไฟล์นะครับ ตัวนี้นักเรียนดาวน์โหลดไปนะครับ เก็บในเครื่องแล้วก็ส่ง นะครับ ส่งก็คือส่งตัวนี้นะครับเพิ่มไฟล์มา ทีนี้ก็ถามนะครับข้อ7เป็นความเข้าใจ จากข้อ4ถึงข้อ6เนี่ยให้นักเรียนสรุปว่าราคาเฉลี่ยของมะม่วงเท่ากับเท่าไหร่นะครับ และเดือนใดราคามะม่วงมีราคาสูงสุดนอกนี้ก็ต้องไปดูกราฟนะครับ ไปดูกราฟนะเขาเฉลี่ยให้แล้วยังนะครับ เขาหาค่าเฉลี่ยให้แล้วยังนะ นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็เอามาตอบนะครับนะค่าเฉลี่ยมาถึงว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 32.75 นะครับ บาท ใช่ไหมครับ เป็นราคาส่งนะครับ กิจกรรมนี้ นะ ใครมีปัญหาอะไรบ้างครับสอบถามเลยนะครับ มีไหมมีไหม สุทธิวัฒน์มีไหมครับ งานยังไม่ส่งนะครับกิจกรรมที่1ใช่ไหม
ผมไม่รู้ไปทำมันไหนคุณครู
ไม่รู้ไปทำมันไหนเข้าห้องผิดหรือเปล่าแล้วครับ เข้าม.5 ไหมล่ะ ครูยังไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวไปทำครับ
นะกิจกรรมที่2ก็ทำวันนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมที่1ก็บวก2ไปด้วย นะครับ เดี๋ยวก็ เอามีปัญหาอะไรให้ถามนะครับตอนนี้เดี๋ยวครูจะยุติการ ไลฟ์สดเลยนะครับเพราะถือว่าเราเข้าใจแล้วนะครับกิจกรรมนี้มัน on demand นะมันต้องใช้เวลาในการไปทำนะครับครูจะไปนั่งรอพวกเราก็คงจะไม่ได้ไม่เหมือนกับวิชาอื่นนะครับที่ อาจจะต้องบรรยายไปครับว่า
ครูคะ กิจกรรมสองมันแนบไว้ไม่ได้แนบรูปภาพไม่ได้ครู
แนบรูปภาพไม่ได้มันเป็นอะไร มันใหญ่
ไม่ทราบครับ
เดี๋ยวครูจะไปดูว่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แนบรูปภาพไม่ได้นะเดี๋ยวกูจะไปให้สิทธิ์เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ คือภาพที่ให้เนี่ยเขาจะกำหนดนามสกุลนะครับ กำหนดนามสกุลว่าให้นามสกุลใดบ้างที่ให้เราส่งได้ รูปภาพนะครับ อ๋อ คนละกิจกรรมนะเดี๋ยว มันอยู่ในกิจกรรมที่2ใช่ไหม เดี๋ยวนะกิจกรรมที่2นะครับ เดี๋ยวครูดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแป๊บหนึ่ง คือครูจะกำหนดไฟล์นะครับว่าให้เป็นไฟล์อะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะ ให้เป็นรูปภาพนะครับให้เป็นรูปภาพ เอาถ้างั้นเดี๋ยวครูจะให้สิทธิ์ เป็นรูปภาพเป็น รูปภาพนะเป็นภาพวาดก็ได้แต่นักเรียนต้องไม่ให้เกิน10 เมกนะตรงนี้นะครับปัญหาของนักเรียนนะไฟล์ใหญ่ๆมากนะ10 เมก10 เมกพอไหมล่ะมัน10 เมกพอนะ หรือว่าบางทีเอาให้ไป100 เมกเลยเผื่อว่าบางคนไฟล์ใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับปัญหาที่อัปโหลดไม่ได้นะมาจากไฟล์มันอาจจะใหญ่นะครับแล้วก็ต้องเป็นไฟล์นี้นะ เป็นภาพวาดเป็นรูปภาพนะครับ ไฟล์อื่นไม่ได้นะครับ เอาข้อนี้ด้วยข้อนี้ก็เอาให้เป็น PDF ก็ได้ เอาเนี่ยเป็นรูปภาพได้ด้วยเนี่ยตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่เกิน5ไฟล์เอาเดี๋ยวให้เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้น ตัวนี้ โอเครู้แล้วเนี่ยครูต้องใส่รูปภาพตรงนี้ด้วย ครับแล้วไม่เกิน โอเคนะครับน่าจะได้แล้วทีนี้นะครับ ครับ เมื่อกี้ครูอาจจะไม่กำหนดนะกำหนดให้มันเป็น PDF ไฟล์นะครับเพราะฉะนั้นที่เป็นรูปภาพมันอาจจะส่งไม่ได้นะ โอเคนะครับมีคำถามเพิ่มไหมทีนี้ ถ้าไม่มีนะครับก็คงจะยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณขอบใจพวกเรามากครับที่ เข้ามาเรียนนะครับแล้วครูก็จะอัดคลิปเนี่ย ไปแปะไว้ที่ หลายกลุ่มด้วยนะครับเพื่อใครยังไม่เข้ามาก็ไปติดต่อไป ทบทวนนะครับย้อนหลังนะครับ กิจกรรมที่3ก็ได้มอบหมายไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครทำ2เสร็จก็ไปทำ3ได้เลยนะครับวันนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ